อดีตผู้จัดการลั่นศัตรูอาไม่ใช่จั๊กจั่นฝากถึงคนที่ถูกสั่งให้ซ่อนตัวนึกถึงศีลธรรม โพสต์ทันทีครับหลังจั๊กจั่นนั้นท้าดวลคนชื่อตาลร่วมงานแต่ง หลังจั๊กจั่น อคัมย์สิริครับออกมาเคลียร์ทุกปมกับหนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแสพร้อมท้าคนชื่อตาลที่มีการระบุว่าเป็นผู้หญิงโลกอีใบของว่าที่เจ้าบ่าวอย่างเควัฒนามาร่วมงานแต่งในวันที่ 28 พฤษภาคม ล่าสุดอดีตผู้จัดการออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมแคปชั่นด้วยความเคารพค่ะพร้อมกับข้อความชี้แจงด้วยว่า ยืนยันว่าไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากไปเตือนน้องไม่ใช่คนให้ข่าว สื่อแรกที่ได้ข่าวรู้ดีแก่ใจว่าใครส่งข่าวมามีนักข่าวชื่อดังท่านหนึ่งได้ข้อมูลภาพและคลิปจากน้องคนหนึ่งและยังไม่เคยหยิบมาเล่นจนโดนช่องอื่นปาดหน้าไปก่อนฝากถึงครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงคนที่ซ่อนตัวอยู่หรือถูกสั่งให้ซ่อนตัวตนว่านึกถึงศีลธรรมเมตตาธรรมด้วย พวกคุณทำร้ายชีวิตคนหลายคนมากเกินไปตอนนี้ ฝากถึงนักข่าวชื่อดังที่น้องคนนั้นส่งข่าวส่งข้อมูลให้ทุกอย่างมาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์หวังให้คุณทำลายจั๊กจั่นคุณคงไม่ปล่อยให้คนนอกวงการเราให้ข้อมูลผิดๆหลอกใช้สื่อทำลายคนในวงการบันเทิงด้วยกัน ออกมาเถอะค่ะหยิบสิ่งที่คุณมีออกมาสร้างบุญอารู้จักนักข่าวท่านนี้มานับ10 ปีเชื่อมั่นและรู้ดีว่านักข่าวคนนี้เป็นคนมีคุณธรรมศัตรูอาไม่ใช่จั๊กจั่นแต่คือคนที่เข้ามาทำร้ายทำลายจันทร์ความจริงมันซ่อนไม่ได้ตลอดไป ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรจะอดทนรอจนความจริงปรากฏและนี่ก็เป็นข้อความโพสต์ล่าสุดครับของอดีตผู้จัดการของจั๊กจั่นครับที่ได้โพสต์เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ